จนจนจนเกิดมาบนแผ่นดินไทย ทนทำใจยิ่งเกิดภัยโรคร้าย ข้าวไม่มีจะกิน ดิ้นกันจนตัวตาย รัฐเอาเงินมาแจกแต่ต้องแย่งให้ได้ โทเมืองไทยคงวอดวายคราวนี้ จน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 สักว่างูเห่าดง ขาดนมผงลูกต้องกินนมหมี ยางก็ราคาตก ข้าวราคาไม่ดี เจ้าสัวกลับรวยเละ เอ๊ะอะไรกันนี่ เกิดผิดที่นี่อะไรกันหนอ โอละเนอโอละพอ ขอเถิดนาอย่าเหยียบซ้ำ จนจนเงินเดินท่อมท่อมหาเสตัง หมดความหวังนั่งกอดเขาเจ็บช้ำ เขาสุดแสนสำราญแต่ชาวบ้านตาดำ พวกทำบาปทำกรรมกินอิ่มหนำกันจัง